สวัสดีครับเข้าสู่ข่าวเป็นข่าวสันติสุขมะลงศรีครับ
อุบลรัฐเถาน้อยค่ะ
วันนี้ที่รัฐสภามีการประชุมแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับวันนี้ก็ยังอภิปรายกันอยู่ในขณะที่นาทีชีวิตในยามวิกฤตก็ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
สถานการณ์ก็ยังต้องต่อสู้กับเวลานาทีต่อนาที แล้วก็ถ้าเราติดตาม TOP NEWS รายงานมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
เราก็จะเห็นทีมงานทั้งทหารทั้งปภ.ทั้งกู้ภัยมูลนิธิต่างๆแล้วก็มีภาคเอกชนนะคุณทีมคุณไทยคุณบิน นะคุณเอกพันธ์
ค่ะ
แล้วก็ทีมฝันดีฝันเด่นแล้วก็อีกหลายมูลนิธิครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทีมเอกพันธ์บินบรรลือฤทธิ์
อืม
เข้าไปช่วยชาวบ้านผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่บนกำแพง
อืม
แล้วช่วยออกมาได้ในตัวสั่นเลย
ค่ะ
นะแล้ววันนี้ช่วงกลางวันทุกหน่วยก็ยังช่วยกันต่อครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ยังวิกฤตอยู่ก็คือที่ชุมชนเกาะทราย ซึ่งตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราฮะปักหลักอยู่ที่นั่น แล้วเดี๋ยวได้มีการสัมภาษณ์นะคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะรวมไปถึงคุณเปิ้ลนาคอนทีมเจสกีด้วย
ค่ะ
นี่สดๆตอนนี้ครับสวัสดีครับคุณพดุงศิลป์เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับผมยืนอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำท่วมที่ไหลเชี่ยวและรุนแรงนะครับภายในชุมชนเกาะทรายด้านหลังผมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวเป็นเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่เข้ามามีปฏิบัติการ2อย่างคือเข้ามาส่งกำลังบำรุงให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ในน้ำในภายในชุมชนเกาะทรายแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆนะครับที่ติดอยู่ภายในบ้านเรือนของประชาชนตรงนี้แล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาลทันทีเนี่ยบริเวณรอบๆหัวผมเนี่ยศีรษะผมเนี่ยก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่ตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นสภาพของชุมชนเกาะทรายนะฮะที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพสดๆในเวลานี้นะฮะ ออกปากทางเนี่ยเป็นถนนพหลโยธินที่อยู่ติดกับด่านศุลกากรตม.แม่สายนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะ เป็นระดับน้ำที่ไหลเข้ามาจากลำน้ำแม่สายซึ่งตอนนี้ไหลเชี่ยวและรุนแรงนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของพี่ๆกู้ภัยหลายๆมูลนิธินะครับทั้งจากมูลนิธิร่วมกตัญญูปอเต็กตึงแล้วก็พี่ๆจากมูลนิธิท้องถิ่นจากจังหวัดต่างๆนะครับต่างนำอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยเหลือทั้งเรือนะฮะแล้วก็เจ็ตสกีโดยเฉพาะเจ็ตสกีเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทีมของคุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัยครับก็ได้นำเจ็ตสกีแล้วก็ทีมเพื่อนๆจากชมรมเจ็ตสกีเนี่ยมา ขับท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและรุนแรงแห่งนี้นะครับเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆซึ่งแน่นอนครับกระแสน้ำที่ไหลรุนแรงและเชี่ยวแบบนี้เรือท้องแบนไม่สามารถ นำเข้าไปได้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะนอกจากเป็นทีมของคุณเปิ้ลนาคอนแล้วก็เป็นทีมของร่วมกตัญญู นำ เจ็ตสกีเนี่ยเข้ามานะคะก็มีการช่วยเหลือทั้งเด็กนะครับคนแก่นะฮะเมื่อมาถึงบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่เนี้ย เจ็ตสกีก็จะนำคนแก่เนี่ยใส่ ขี่คอของพี่ๆกู้ภัยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ เดินออกไปส่งยงปากซอยนะคะไม่ใช่แค่คนแก่ก็มีทั้งเด็กทั้งแม่ลูกอ่อนทั้งผู้ป่วยทั้งคนพิการนะครับ นำออกมาโดยใช้เจ็ตสกีซึ่งถือว่าเป็นพาหนะที่นำมาช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดีในสถานการณ์น้ำท่วมที่ไหลเชี่ยวและรุนแรงแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับเนื่องจากว่าได้ข่าวว่าระหว่างที่คุณไทด์เนี่ย เข้าไปช่วยนะครับพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนนะครับตรงซอย ชุมชนเกาะทรายหลังโรงแรมวังยาวเนี่ยเข้าไปกับเรือท้องแบนก็ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับเรือล่มแล้วก็บนเรือเนี่ยมีผู้โดยสารจำนวน6คนนะฮะหนึ่งในนั้นมีผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวช่องหนึ่งด้วยก็ติดตามเข้าไปทำข่าวนะฮะเรือล่มทั้งหมดนะครับแต่ว่าทุกคนก็ปลอดภัยเป็นอย่างดีผมได้มีโอกาสสอบถามพี่ไทด์เอกพันธ์นะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ไทด์เมื่อประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมากันก่อนครับคุณผู้ชมครับ เรือคว่ำเป็นยังไงพี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
คนอยู่นะเรือประมาณ6 คน
6 คนอ่ะ
มีนักข่าว3แล้วก็มีคนขับ 1แล้วก็หางคนนี้อยู่หางผมอยู่หัวนี่อยู่หัว
ครับ ครับ
มันคือเราก็มีเป็นฮอปอยู่ใช่ไหมลมมันแรงมากเราก็เกาะไว้เนี่ยคือรอจังหวะให้เครื่องบินบินไปแล้วเราก็จะเอาเรือเนี่ย
ครับ
พุ่งเข้าไปเพื่อจะไปหาพี่บินเพราะพี่บินเขาอยู่ข้างบนกำลังเอาคนเจ็บเนี่ยเอาเฮลิคอปเตอร์มารับคนเจ็บดึงคนเจ็บขึ้นไป
อืม ครับพี่
เอารอนานมากเลยกว่าเครื่องบินจะไปมันก็หมดกำลังอ่ะกำลังที่เราเกาะมืออะไรเงี้ย
อืม อืม
มันน่าจะเหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บเครื่องบินมันก็ไปจังหวะไปพอดี
อืม อืม
ปุ๊บก็ปล่อยเพื่อจะส่งให้แรงเรือเนี่ยไป
อ่า
แต่ที่จังหวะไปแล้วแรงเรือมันแรงไม่พอ
ครับ
พอแล้วไม่พอปุ๊บเรือมันก็เสียหลักมันก็
อืม
แต่ถ้าหัวไปอย่างเงี้ยยังพอต้านได้พอเอาข้างออกพอออกข้างปุ๊บน้ำมันเชี่ยวมาก
อืม ครับ
มันตีกลับมาด้านข้างพอตีกลับมาด้านข้างผมเห็นแล้วชิบหายแล้ว ความวูบคนอยู่ในกระเด็นกระดอน
นั่นก็เป็นเสียงของพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับที่ได้เล่าเหตุการณ์ขณะที่เกิดอุบัติเหตุนะครับตอนนี้ทุกคนที่อยู่บนเรือรวมไปถึงน้องผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วส่วนตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่า สถานการณ์น้ำท่วมภายในชุมชนเกาะทรายยังถือว่าเป็นจุดที่น้ำยังท่วมสูงและไหลเชี่ยวแรงซึ่งเมื่อสักประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีรายงานนะครับว่าคันดินกั้นน้ำตรงบริเวณ บ้านเหมืองแดงนะครับหมู่1ได้แตกเป็นความยาวกว่า30 เมตรซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอการยืนยันอีกทีนึงนะครับว่าจุดที่คันดินแตกมีความเสียหายมากเพียงใดนะครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะน้ำไหลมาเรื่อยๆนะครับก็ยังมีพี่น้องประชาชนเนี่ยทยอยบางส่วนเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเดินออกมาบางส่วนก็จะรอให้ทีมเจ็ตสกีเนี่ยขับเข้าไปรับนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆภายในชุมชนเกาะทรายผมก็ยังคงเกาะติดทั้งการทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารและอื่นๆนะฮะหากมีความเคลื่อนไหวหรือเหตุการณ์สำคัญอะไรผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปในช่วงต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับดูแลตัวเองด้วยฮะเพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวจริงๆนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นถึงความยากลำบากในการทำหน้าที่ช่วยพี่น้องประชาชนของทั้งกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆ
ค่ะ
นะแล้วก็ขณะนี้ฮะภาพสดๆอีกมุมหนึ่งนะ ก็อยู่ระหว่างการช่วยเหลือประชาชนฮะโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ครับ นะ
อืม
เนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยประกบอยู่บนตึก แล้วในขณะเดียวกันเฮลิคอปเตอร์ก็ดึงขึ้นไปนี่คือสัญญาณสดครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ที่ชุมชนเกาะทรายนั่นเองครับ เพราะว่าเรือเข้าไม่ถึงจะอพยพคน นะถ้าเป็นผู้สูงวัยอย่างเงี้ยนั่งเจ็ตสกีก็ไม่ได้ นะก็ต้องหาวิธีฮะ รวมไปถึงการส่งสิ่งของนะเฮลิคอปเตอร์วันนี้เข้ามามีบทบาทเยอะมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีภาพเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานต่างๆนะครับ แต่นี่คือบรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับ นะเวลาช่วยประชาชนขึ้นไป ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกบขึ้นไปด้วยเมื่อสักครู่นี้ นะเพราะว่านี่ก็เป็น ในภาวะวิกฤตนะฮะ แล้วก็จำเป็นที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาในการเดินทางฮะ โอ้โหนี่ภาพบรรยากาศสดๆนะครับ นะ แล้วก็คนที่อยู่บนหลังคากับชาวบ้านเนี่ยก็คือคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ฮะ
ค่ะ
พระเอกตลอดกาลของเรานี่เองครับ นี่ครับ นะก็ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะคนที่อยากขึ้นไป อันนี้เป็นภาพเมื่อก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีครับนะแต่เมื่อสักครู่เนี่ยคือสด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 เนี่ยขึ้นไปแล้วฮอเมื่อกี้
ค่ะ
นะแต่นี่คือตอนที่กำลังเตรียมนะประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะ
อืม
นี่ครับ ขึ้นไปแบบนี้นะฮะ
เออ เจ้าหน้าที่ไปด้วย
อันนี้เมื่อไม่กี่นาทีนี้เองนะครับ
ค่ะ
และขณะนี้การขนย้ายก็ยังดำเนินการอยู่ครับ แต่นี่เราอยากให้ดูก่อนที่จะดึงขึ้นไปแบบนี้ ต้องมีการเตรียมกันนะกับคนที่จะถูกอพยพว่าต้องทำตัวยังไง แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูแลครับ เนี่ยขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้านะครับ คือตรงชุมชนเกาะทรายเนี่ย บางคนติดอยู่ที่นี่3 วันแล้วครับ นะออกไปไหนไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอาหารร่อยหรอทรัพยากรร่อยหรอ เมื่อมีความพร้อมที่จะออกก็ออก นะก็วันนี้ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ครับ เนี่ยขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาเอาขึ้นไปส่งฮะ ส่งขึ้นฮอแล้วกลับมารับอีกคนหนึ่ง นะฮะ เนี่ยดูความช่วยเหลือนะครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างนี่คือมูลที่ร่วมกตัญญูคุณบินบรรลือฤทธิ์นะ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ร่วมในการอพยพเนี่ย นะข้างบนเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ ทหาร นะเป็นทหารนะครับ เพราะว่าต้องผ่านการฝึกมาอย่างดีครับ
ค่ะ
นะแต่ว่ามูลนิธิ คุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย เข้าไปทางเรือ แล้วเข้าไปส่งเสบียงให้ชาวบ้านก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว นะพอฮอเจ้าที่มาก็ประสานกันก็เข้ามาอำนวยความสะดวก นะ นี่ครับ เนี่ยแต่คนที่ขึ้นไปด้วยเนี่ยคือทีมงานของทหารนะฮะฮอนี่ก็ฮอทหารครับ
ค่ะ
นะที่สสบางพรรคเนี่ยโพสต์ว่าฮอทหารจะเข้าไปแล้วลบคำว่าฮอทหารออกอะ ไม่รู้มันไปติดคอติดอะไร นี่ครับ นี่คือภาวะวิกฤตนะฮะคราวนี้เป็นผู้สูงวัยฮะอีกท่านหนึ่งครับ โอ้โหคุณยายฮะ
อืม
เดี๋ยวดูครับ นี่คือการอพยพนะฮะ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองแล้วตอนนี้การอพยพก็เสร็จสิ้นแล้วภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับคุณเอกพันธ์บรรลือและทีมงานก็ยังอยู่ในพื้นที่ชุมชนเกาะทราย และวันนี้มีการใช้เฮลิคอปเตอร์นี่ตลอดทั้งวันจากหลายหน่วยงานและหลายภารกิจนะครับ ถ้าย้อนกลับไปทีมคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเนี่ย นะคือเราจะได้เห็นว่าเวลาช่วยเหลือผู้คนวิกฤตเนี่ยอุปกรณ์ก็ช่วยได้เฮลิคอปเตอร์โดรน
ค่ะ
แต่เหมือนเวลาทำสงครามน่ะจุดแตกหักอยู่ที่ทหารราบฮะ ก็คือคนที่จะเข้าถึงตัวผู้ประสบภัยแบบนี้ นี่เมื่อคืนนะครับ
ค่ะ
มาเจอผู้หญิงคนนี้ นั่งอยู่บนกำแพงอย่างเงี้ยน้ำเชี่ยวอย่างเงี้ย
นาทีชีวิตเลยค่ะ
แล้วดูตอนช่วยฮะย้อนไปอยู่อีกทีหนึ่งฮะ
เอาตัวน้องเขาอะ ขายน้องเขาดิ
ขายน้ำให้ผมหน่อยร่องน้ำมันแข็งสองฝั่ง เดี๋ยวผมขอเลยไปก่อน
เอาหัวเรือ เอา
ตอนนี้ลงใหญ่อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
นิ่งนะนิ่งนะนิ่งไว้อยู่นิ่งให้ดูนิ่งให้อยู่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวยังหายอยู่ยังหายอยู่ หนูอย่ากระโดดนะลูกอย่าเพิ่งกระโดดนะ ให้ถึงตัวก่อนให้ถึงตัวก่อน ถึงแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หนึ่งต้องจับพี่หนึ่งต้องจับรู้อ่ะ พี่หนึ่งจับ สุดยอด วู้
เอาตัวน้องเขาอ่ะ
นะฮะคือพอขึ้นมาได้นะจริงๆเนี่ยเขาผู้หญิงคนนี้ตัวสั่นเลยนะ
อืม
แล้วก็ยกมือไหว้ท่วมหัวเลย
ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเพื่อให้เห็นว่า
ค่ะ
หน่วยที่เข้าไปเนี่ยปฏิบัติภารกิจหลากหลายมากมีทั้งส่งข้าวส่งน้ำ
ค่ะ
มีทั้งอำนวยความสะดวกการเดินทางแล้วล่าสุดเมื่อสักครู่นี้อพยพทางอากาศ
ค่ะ
ซึ่งก็ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ทหารที่เอายุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เมื่อช่วงกลางวันวันนี้ฮะ อย่างกู้ภัยทีมของคุณบินคุณเอกพันธ์เนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องในช่วงกลางวันวันนี้ครับ นะแล้วท่านผู้ชมดูกระแสน้ำฮะ
ค่ะ
กระแสน้ำนี่โอ้โหไม่รู้ จะไหลเชี่ยวไปไหนฮะ
อืมทั้งเชี่ยวทั้งแรง
นะ คือข้อดีก็คือเอารีบไหลไปรีบลงน้ำโขงไปให้หมดนะแต่น้ำมันเยอะจริงๆเห็นไหม
ค่ะ
คือไหลมายังไงก็ยังไม่หมดสักทีฮะจนกระทั่งนาทีปัจจุบันนี้ แล้วดูน้ำเชี่ยวไหลมากแล้วภารกิจช่วงกลางวันก็คืออ้าวส่งข้าวส่งน้ำ
อืม
นะเพราะว่าชุมชนตรงนี้ เกาะทรายฮะ นะชาวบ้านอดข้าวมาหลายวันเข้าไปส่งข้าวส่งน้ำนะ แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยคือตอนที่จอดเรือส่งข้าวส่งน้ำฮะ
ค่ะ
นี่บ้านของชาวบ้านฮะ
อืม
อยู่บนหลังคากันนะ
ใช่
นะ
นิ่งนะนิ่งนะนิ่งไว้อยู่นิ่งให้ดูนิ่งให้อยู่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวยังหายอยู่ยังหายอยู่ หนูอย่ากระโดดนะลูกอย่าเพิ่งกระโดดนะ ให้ถึงตัวก่อนให้ถึงตัวก่อน ถึงแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หนึ่งต้องจับพี่หนึ่งต้องจับรู้อ่ะ พี่หนึ่งจับ สุดยอด วู้
เอาตัวน้องเขาอ่ะ
นะฮะคือพอขึ้นมาได้นะจริงๆเนี่ยเขาผู้หญิงคนนี้ตัวสั่นเลยนะ
อืม
แล้วก็ยกมือไหว้ท่วมหัวเลย
ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเพื่อให้เห็นว่า
ค่ะ
หน่วยที่เข้าไปเนี่ยปฏิบัติภารกิจหลากหลายมากมีทั้งส่งข้าวส่งน้ำ
ค่ะ
มีทั้งอำนวยความสะดวกการเดินทางแล้วล่าสุดเมื่อสักครู่นี้อพยพทางอากาศ
ค่ะ
ซึ่งก็ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ทหารที่เอายุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เมื่อช่วงกลางวันวันนี้ฮะ อย่างกู้ภัยทีมของคุณบินคุณเอกพันธ์เนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องในช่วงกลางวันวันนี้ครับ นะแล้วท่านผู้ชมดูกระแสน้ำฮะ
ค่ะ
กระแสน้ำนี่โอ้โหไม่รู้ จะไหลเชี่ยวไปไหนฮะ
อืมทั้งเชี่ยวทั้งแรง
นะ คือข้อดีก็คือเอารีบไหลไปรีบลงน้ำโขงไปให้หมดนะแต่น้ำมันเยอะจริงๆเห็นไหม
ค่ะ
คือไหลมายังไงก็ยังไม่หมดสักทีฮะจนกระทั่งนาทีปัจจุบันนี้ แล้วดูน้ำเชี่ยวไหลมากแล้วภารกิจช่วงกลางวันก็คืออ้าวส่งข้าวส่งน้ำ
อืม
นะเพราะว่าชุมชนตรงนี้ เกาะทรายฮะ นะชาวบ้านอดข้าวมาหลายวันเข้าไปส่งข้าวส่งน้ำนะ แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยคือตอนที่จอดเรือส่งข้าวส่งน้ำฮะ
ค่ะ
นี่บ้านของชาวบ้านฮะ
อืม
อยู่บนหลังคากันนะ
ใช่
นะ
เขาอยู่บนหลังคา
ครับพี่ ได้ครับ มันลึกใช่ไหมครับมันลึก ได้ครับ
ตอนผลักเขาโยนของไง
พี่ไทยครับขอเข้าข้างในก่อนแล้วย้อนออกมาได้ไหม
เดี๋ยวพวกเราขอเข้าข้างใน
นี่คือคุณไทยนะที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ นะ แล้วก็ความช่วยเหลือเวลาที่ไปส่งข้าวส่งน้ำแต่ดูน้ำนะเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วนี่ ก็ต้องคือชาวบ้านเนี่ยพอเห็นแล้วก็อยากได้อ่ะหิวด้วยนะแต่ก็ต้องระมัดระวังครับก็ต้องเตือนว่าเฮ้ยช้าๆนะคุณยายช้าๆนะคุณพี่แต่ตรงไหนจะปีนขึ้นไปส่งได้
อืม
นะตรงไหนจะรับได้ โอ้โหดีใจเวลาได้รับความช่วยเหลือนะเพราะว่าติดอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ออกนะฮะเพราะว่าอยู่กับบ้านครับ
เป็นห่วงบ้านด้วย
เพราะนี่คือบ้านนะแต่มันพออยู่ได้ชั้นสองแต่ขาดอาหารเท่านั้น
เออ
นะ
มาหลายวันด้วยไงคะ
เนี่ยส่งเสบียงฮะวันนี้ ในช่วงกลางวันวันนี้นะครับ
บางทีนั่งถ่วงขวาหน่อย น้ำเข้าท้าย เพราะน้ำมันดึงแรงไง พัดท้ายเข้าเลยพัด
นี่ไอ้ ฝากต่อได้ไหม
เนี่ยอันนี้คือที่ชุมชนเกาะทรายครับแล้วก็ ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างนี้ครับ นะแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะช่วงบ่ายๆฮะเฮลิคอปเตอร์ก็มานะมาส่งอาหารมาส่งเสบียงครับ นะในขณะที่ทีมช่วยเหลือ ของคุณเอกพันธ์คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ นะครับ เดี๋ยวจะเห็นนะเวลาฮอมาเนี่ยโอ้โห พื้นน้ำเนี่ยนะกระเพื่อมยังไงฮะ
ค่ะ
คือมันทำให้มีทั้งความหวังนะแล้วในขณะเดียวกันแผนปฏิบัติการเนี่ยมันต้องประสานกัน
นะ
อืม
นะครับ
เนี่ยดูนะขี้เลนครึ่งตัวเลยนะ
ได้แล้ว ต้องเอาหน้าออก
ขอบคุณของขวัญครับ ขี้เลนครึ่งตัว
ต้องเอาหน้าออก
<laughs>
นี่คือตอนที่เฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วงกลางวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่มีแต่ฮอทหารครับ เฮลิคอปเตอร์ตำรวจฮะ ก็ได้เข้าไปในพื้นที่นี่ฮะแล้วก็ที่โรยตัวลงมาน่ะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
โรยลงมาบนหลังคา เพื่ออะไรเพื่อส่งอาหารให้ผู้ประสบภัยแล้วก็เพื่อมาดูแลเบื้องต้นนะว่าขาดเหลืออะไร นะแล้วก็สำรวจดูพื้นที่ด้วยฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นฮอตำรวจนะฮะ ตำรวจก็ลงไปบนหลังคาที่มีประชาชนอยู่ นะฮะพร้อมกับเสบียงฮะ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็นฮอของตำรวจนะฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังอยู่ข้างบนหลังคากับชาวบ้านนะ
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้ฮอของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ นะนี่ครับ คงจำกันได้ที่เคยถูกนักการเมืองคัดค้านไม่ให้ซื้อ
อืม
ในยุครัฐบาลลุงตู่
ค่ะ
นะ ก็ซื้อมาที่มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยก็จำนวนจำกัด เนี่ยก็ขึ้นบินฮะ
อืม
ภารกิจ วันนี้ก็คือเข้าไปช่วยชาวบ้าน นะที่ติดอยู่ในบ้าน แล้วก็ไปช่วย ชาวบ้านที่ อยู่ในพื้นที่ บนภูเขานะ
ค่ะ
อันนี้คือที่ในเมืองฮะอยู่ที่บ้านไม้ลุงขนนะพิกัดนะครับ
อืม
นะโอ้โหก็ปฏิบัติการกันอยู่ ไปหาพิกัดนี่ตอนแรกก็ไม่เจอนะต้องบินกลับไปใหม่แต่ในขณะเดียวกันการลำเลียงส่งเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงฮะอันนี้คืออีกภารกิจหนึ่ง
แล้วที่นี่มีผู้ป่วยติดเตียงด้วย ค่ะ
อันนี้ลุล่วงได้ดีครับ เนี่ยนี่คือฮอของปภ.วันนี้ นะที่มีคนบอกว่าเฮ้ยมันบินไม่ได้คือบางช่วงเนี่ยมันบินไม่ได้จริงเพราะพายุแรงฝนตกหนัก
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความไม่ได้ใช้งานเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยบินไปส่งของเนี่ยก็มีชาวบ้านมีเด็กๆมาช่วยกันรับไปวันนี้
ค่ะ
อันนี้พื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่ง ทางถนนเนี่ยถูกตัดขาดจากดินถล่มครับ เนี่ยก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ของปภ.กระทรวงมหาดไทย เข้าไปปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เข้าไปปฏิบัติการวันนี้ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวงครับ กรมฝนหลวงเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยอะไรก็ส่งข้าวกล่องส่งน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนฮะ
ค่ะ
นี่ฮอของกรมฝนหลวงครับ เนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ตลอดทั้งวันเหมือนกันฮะ
อืม
นะครับ นี่ก็อันนี้กองกระทรวงเกษตรนะครับ นี่ ก็เป็นฮอที่ฮอเบาอ่ะก็สามารถบินในพื้นที่ชุมชนได้นะฮะ นี่ครับ ชาวบ้านก็มารับของไปจุดจอดก็อยู่ตามโรงเรียนนะฮะ แล้วก็ส่งของกัน นี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกนำมาใช้งานในปฏิบัติการสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวันนี้ครับ
หลายหน่วยงานนะคะ
นะ แล้วก็ของกองทัพฮะ นะ ของกองทัพนะก็ ภารกิจหลากหลายครับมีทั้งช่วยขนย้ายผู้คนอย่างที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้แต่นี่ก็คือขน นะเสบียงฮะสิ่งของยังชีพ ไปช่วยชาวบ้านที่ติดน้ำท่วมฮะอยู่ที่แม่สายครับ นี่ ตอนที่เฮลิคอปเตอร์ นะลงมาเพื่อที่จะรับเสบียง
ค่ะ
นะแล้วก็นำส่งไปให้ผู้ประสบภัยครับ
อืม ขนย้ายกันแบบนี้เลย
นี่ที่เชียงรายนะครับพื้นที่หนักๆมากๆก็ที่แม่สาย
ค่ะ
นะในเขตอำเภอเมืองเนี่ยมีข่าวดีนะฮะระดับน้ำเริ่มลดลงนะฮะ นะครับ เนี่ยสิ่งของต่างๆเนี่ยก็ถูกนำต่อไปให้พี่น้องประชาชนนะแล้วทีนี้บนฮอฮะมุมบนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะฮะ พอมีเสียงฮอเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนก็จะโบก นะโบกเสื้อผ้านะที่หน้าต่างบ้างที่ระเบียงบ้างหวังจะให้เห็นฮะ แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่า คือฮอเนี่ย ก็เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นแต่บางทีเนี่ยมันไปตามที่โบกเลยไม่ได้
อืม
เพราะมันมีทั้งเสาไฟฟ้าเสาอากาศนะก็ต้องเลือกจุดนะที่สามารถหย่อนของลงได้ครับ
ค่ะ
พอลงไปเนี่ยใบพัดมันทำให้หลังคาเสียหายได้
อ๋อ
แล้วก็เลือกจุดที่มีคนยืนรับอยู่หลายๆคนให้กระจายกันต่ออย่างเงี้ย ต้องดูหลายปัจจัยครับไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่อยากลงไปช่วยฮะ
คือมีขีดจำกัดอะ
นะก็ต้องดู จะลงได้ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
นี่เวลาส่งของเห็นไหมฮะ
อ๋อมุมบนฮอเป็นแบบนี้นี่เอง
บนฮอเป็นแบบนี้บนฮอเนี่ยก็ ร้อนใจเหมือนกันน่ะคือเห็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนน่ะ
อยากจะช่วยแหละ
แต่ไม่ใช่ว่าจะไปลงหลังคาได้ทุกหลังคาไง
ต้องประเมินด้วย
นะฮะ นี่อันนี้ภาพจากมุมบนฮอนะครับ
ค่ะ
นะ หย่อนลงไปก็หย่อนลงไปทีละตะกร้าทีละตะกร้า
อืม
นะฮะ นี่ครับ
ของมาแน่น
คือเสียงเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้เป็นเสียงที่มาพร้อมกับความหวัง
อ๋อ
นะว่า จะมีของกินมาจะมีน้ำมานะ
จะมีคนมาช่วยแล้ว
เพราะว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยคือไม่อยากออกจากบ้านเรือนแต่ต้องการความช่วยเหลือคืออาหารน้ำอย่างเงี้ย อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ แล้วก็ทหารเนี่ยไม่ใช่แค่ทหารบกนะทหารเรือก็ไปตั้งแต่วันแรกๆเลย ส่วนนี้คือทหารเรือชุดล่าสุดที่เข้าไปเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ แล้วทุกผู้ชมดูคลิปนี้ดีๆ เจ้าหน้าที่เนี่ยไปในจุดที่น้ำเชี่ยวมากนะครับ แล้วไปช่วยเด็กทารกออกมาได้ครับ พร้อมกับคุณแม่ของเด็กทารก นาทีที่ ช่วยเด็กทารกมาขึ้นเรือแล้วคุณแม่ก็ตามมาขึ้นเรือโอ้คือเด็กรับรู้หรือไม่รับรู้ผมว่าคนไทยที่เห็นคลิปนี้รับรู้
ใช่
นะแล้วก็กองทัพเรือที่เข้าไปนี่คือเข้าไปเสริมนะหน่วยซีลนะทหารเรือไปสมทบกับนรข.ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก่อนหน้านี้แล้วครับ
อืม
คือมันมีพวก3 นิ้วอะ ทหารเรือมาทำไมทหารเรืออยู่ทะเลสิ
อืม
คือมึงไม่จะคิดไปหาความรู้อะไรในใส่สมองบ้างเลยอะ
เหมือนเกรียนนะคะ
เขาทำหน้าที่อยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ แล้วเนี่ยเข้าไปตั้งแต่วันแรกๆเลยพอหน่วยซีลไปปุ๊บลงพื้นที่เลย
อืม
นะ นี่คือหน่วยทหารเรือนะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่นะครับ หลากหลายภารกิจอย่างที่เราเรียนนะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนน้ำตื้นน้ำลึกนะฮะ เนี่ยช่วยพี่น้องประชาชน นะอพยพนะ ส่งข้าวส่งน้ำ นะฮะเนี่ยคุณยายฮะที่นั่งมาครับ
ค่ะ
นะแล้วก็นอกจากนี้อย่างที่เรียนฮะเอกชนประชาชนทั่วไปนี่พี่ๆเจ็ตสกีฮะ
อืม
จะเห็นได้ว่าน้ำเชี่ยวอย่างนี้นะ
ค่ะ
เรือเนี่ยไปไม่ได้นะต้องเจ็ตสกีเท่านั้นแล้วเจ็ตสกีมายังไงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูฮะนี่มาแบบนี้ฮะ นี่นะฮะ นี่ที่ขนเจ็ตสกีกันมาขึ้นเครื่องบินของ ทหารนั่นแหละมา
ค่ะ
แล้วมาได้แบบนี้เห็นไหมฮะ
เออซึ่งต้องฝึกนะคะ
โอ้โหต้องชำนาญมากต้องเก่งมากครับ นะฮะ
คือน้ำเชี่ยวมาก
นี่ นะ
โอ้บอกเลยว่าโคตรพีคครับ
เห็นไหมข้างล่างก็ช่วยกันอพยพกันข้าง
เฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
บนเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่
เคสที่2 ครับ
นะทหารตำรวจ
ป่วยติดเตียงนะครับ
นะก็ปฏิบัติหน้าที่อีกด้านหนึ่งฮะ
ป่วยติดเตียงครับผม
นะอันนี้จะมาช่วยผู้ป่วยติดเตียง
ทีมเจ็ตสกีนะครับ
นะ
มาจากทั่วทุกจังหวัดนะภาคกลาง
นี่ทีมเจ็ตสกีนะฮะ
รวมใจกันมา ช่วยเชียงรายแม่สายครับ โอเคครับคนนี้คนป่วยติดเตียงครับผมเดี๋ยวเอาเจ็ตสกีพาออกไปครับ ไม่ลื่นไม่ลื่นค่อยๆเดินครับ คุณยาย ติดเตียง แล้วเดี๋ยวในซอยนี้ก็จะมีเคสติดเตียงอีกนะครับ หลายหลายคนเลยครับที่ต้องการอพยพ แม่สายคือบอกเลยว่าต้องการความช่วยเหลือเยอะมากนะครับเยอะมากๆ
เยอะเลยครับในซอยนี้ก็ยังมีหลายคนอยู่
ยกขาขึ้นเลยครับให้คุณยายนั่งเลยครับ ขอคนนั่งหลังประกบคุณยายคนหนึ่งครับนั่งหน้าขึ้นเลยครับเดี๋ยวผมเข็นให้ครับ
นะฮะอันนี้คือทีมเจ็ตสกีนะฮะเป็นภาคประชาชนนะฮะจิตอาสาครับ
ค่ะ
ขอคุณยายไว้
แล้วก็ทำงานกันทั้งวันเหมือนกันนะ คือไปเนี่ยไปถึงปุ๊บลงพื้นที่เลย
อันนี้ ถนน
ค่ะ
ทรายนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องเลยครับ
น้ำก็ยัง
เนี่ยชาวบ้านที่รออพยพนะ
แรงลุยน้ำไม่ได้นะครับ
เขาก็จะไปส่งตรง
ที่ยืนเห็นอยู่นี่คือต่อคิวเพื่อจะออกไปข้างนอกนะฮะ
จุดที่ น้ำไม่เชี่ยว จุดที่น้ำตื้น
ค่ะ
อพยพออกไป
นะ รับส่งอยู่ตรงนั้นแหละครับ
สกีคอยได้ทีละ2
โอ้โห
คนนะฮะตอนนี้
นะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไป
สี่ลำ
นะเรือเนี่ยเข้าไม่ได้
หลายๆจุดนะ
นะก็ต้องใช้เจ็ตสกี นะแล้วอีกอันหนึ่งที่เข้าได้ก็คือแจกข้าวทางอากาศ
ก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์นั่นแหละค่ะ
เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็บินส่งเห็นไหม
อา
อันนี้ก็ทีมเจตสกีนี่ถ่ายไว้ได้ครับ
ค่ะ
คือจะเห็นปฏิบัติการเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน นะคือประเทศไทยรอดแน่ถ้าทุกฝ่ายช่วยกันแบบนี้นะ
ค่ะ
ถ้าตัดไอ้พวกที่ คอยเป็นตัวถ่วงอะนะ นี่ฮะ ทุกฝ่ายช่วยกันไม่ใช่ไปจับผิดกัน
อืม
นะเนี่ยเห็นไหมให้กำลังใจกัน นะ ผู้ประสบภัยทั้งนั้นนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห แล้วก็ทีมเจตสกีมายังไงฮะ เนี่ยอันนี้คือตอนเดินทางมาครับ เนี่ยตอนที่มาถึงเชียงรายนะครับถึงก็รีบขนเจตสกีลงจากเครื่องบิน
อ๋อ
แล้วเข้าพื้นที่เลยฮะ
อ๋อมากับเครื่องบินแบบนี้เลย
ก็เครื่องบินทหารคุณหมิว
อ๋อไปขนมา
เครื่องบินทหารก็อำนวยความสะดวกครับ
ค่ะ
เนี่ยพี่ๆทีมเจตสกีเมื่อสักครู่เนี้ย นะ ก็มาด้วยเครื่องบินของทหาร เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็หัวใจเดียวกันคือไปช่วยพี่น้องประชาชนนะฮะ ไม่ได้ไปเพราะนักการเมืองคนไหนไปเพราะประชาชนด้วยกัน นี่ครับ โอ้โห
Cultivo de sorgo de 10 días después de siembra.
นะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นะนี่ฮะอันนี้คือสถานการณ์วันนี้เดี๋ยวเราพักก่อนครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ามาตามต่อทั้งในสภาวันนี้เป็นยังไงรวมไปถึงอีกหลายมูลที่อีกหลายหน่วยงานฉากและชีวิต ในกระแสน้ำเชี่ยวที่แม่สาย
มาร่วมสนับสนุน TOP NEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ